มาทำความรู้จักกับซุงสตาวิน ผู้พลิกชีวิตพี่กรไม้กวาดสู่การเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์น้ำหอม Love Potion กัน ชื่อเล่นซุง ชื่อจริงศตาวิน นามสกุลนาคทองเพชร ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร ความสามารถพิเศษเล่นกีตาร์ เรียนจบคณะเทคโนโลยีการจัดการสถาบันเทคโนโลยีสิรินธร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ไอ จี ชื่อซุงสตาวิน S U N G S T A R W I N
มีช่องยูทูบชื่อศตาวิน นาคทองเพชร ผู้ติดตามเกือบ สี่ ล้านคน
ปัจจุบันคบกับซอการ์ดเจ้าของช่อง ติ๊กต็อก ซอการ์ด สำหรับข้อมูลครอบครัวด้านอื่นๆ ยังไม่มีการเปิดเผยมากนัก หากมีข้อมูลเดี๋ยวช่อง Rose Thiyada จะมาแชร์ให้ฟังนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ